บ้านเขาก็ดูแลทุกคน สิจับก็จับโลด อาตมาบ่เคยห้าม เด็กน้อยติดกันงอมแงมทุกคนทุกหมู่บ้านเลย ก็โรงพักเฮาเห็นจั่งใดบัด เดือดร้อนเพราะหยัง เพราะอาตมาเป็นผู้บอกเขา อาตมามารับสารภาพกับตำรวจทุกคน อาตมาเป็นผู้เชิญนายมาเอง เพื่อหยัง เพื่อพวกเฮาทุกคนอยู่ได้ เดี๋ยวนี้เมืองศรีภูมิมันอยู่บ่ได้ เพราะมันมีเจ้าหน้าที่บางคนขายยา ไปจับมาให้อาตมา คันบ่ได้อยู่นี่อาตมาสิไปหม่องอื่นต่อ หน้าที่ของอาตมาคือปกป้อง มาร้องให้ท่านตามหาจับคนค้ายาบ้า เราไปดูถูกเหยียดหยามจนพ่อใหญ่เขาตายคาวัดอยู่นี่ ว่าเราค้ายา เราช็อกตาย นี่บ่มันคนค้ายาซะนี่บ่ แล้วเขาฮู้เบิดประเทศไทยผู้ใดชื่อจง ชาวบ้านกล่าวว่าไปไปคู่เขาอยู่ อยู่บ้านยังเตี้ย ตำรวจคนใดไปชี้มึง วัดบ้านยังเตี้ย ว่าบ้านยังเตี้ย
มาทรงฤทธิ์ มีเหตุ สามีภรรยาเมา
นี่บ่
อาละวาดที่บ้านเปื่อย เปื่อยบ้านขอ
แล้วยังจะไปเฮ็ดจังซั่น เฮ็ดบ่ได้ เพราะใหญ่พ่อใหญ่เขาตายนี่ นี่ไปจับบักนี่ล็อกโรงเรียนการกุศล อาตมาว่าฟังความของท่าน แต่ว่าอย่าดูถูกว่าโรงเรียนอาตมา
บ่ได้ครับ ผมกลับเลยบ่ได้
นี่เด็กน้อยมันอยู่โรงเรียนอาตมา
บ่ ข้อมูลผิด ข้อมูล
บ่ผิด ยาบ้ามันหลายอีหลี เดี๋ยวนี้ข้อมูลว่ามีผิด ยาบ้ามันหลายอีหลี
หลาย หลายครับ
หลายบ่หั่นท่าน ขอให้จับ ให้จริงจัง เดี๋ยวนี้ลูกหลานอาตมาเลี้ยงน้อยๆ แน่ๆ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเสพยาบ้าเบิด อันแม่นอาตมามีปืนอาตมาสู้ พูดว่าผิดว่าผิดเอาไว้ก่อนท่าน มันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องจับคนค้ายา ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนว่าบ้านยังเพื่อค้ายา เดี๋ยวนี้อาตมาก็เลยต้องมามื้อนี้ เพราะหยัง เพราะนายสิมามื้อนี้ อาตมาให้นายมา ให้นายมาซอยกระตุ้นตำรวจอยู่นี่ ผู้ใดเฮ็ดผิดก็รับผิดชอบตามกฎหมาย ชุดใดที่ไปทำโดยอาศัยอำนาจข้อใดไปจัดการเขา โดยที่ท่านบ่ได้ใส่ชุดใส่หยังตำรวจ ซึ่งบ้านเขาอาจสิบ่ได้ค้าหรือค้า ท่านบ่แม่นศาล แล้วก็ท่านเป็นประชาชนคือกันกับใส่ชุดนี่ บ่ได้ใส่ ว่าอาตมาบ่ได้อยู่ฮอดพุ้น อาตมาประสานแล้ว อาตมาก็มาให้เพื่อว่าพี่น้องตำรวจเฮาอยู่เนี่ย ผู้ดีก็หลาย ผู้ชั่วก็หลาย ผู้ดีที่ยศเลือดตายแล้ว เอ้า ตายนี่คนดีนี่ นอกนั้นมีดีมีชั่ว เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเพราะคนเขาตาย
ครับผมเดือดร้อนครับ
เล่าจิตอาสา ยังไปคู่เล่าจนตาย
คู่จนเดือดร้อนครับ นี่ครับ
นี่เจ้าของเขา
นี่ครับ
ไปเรียนมาบ้านเขาไปเรียนไปเรียนเขาอย่างนี้บ้าน
เรียนเขาวะ ในตั้งรถของ
อะไรล็อกมันว่าดิล็อกมาแซม
ล้อมไปเลย
ล้อมไว้
พ่อบอกมา
เจ้า ตรงมาตรงกันแต่ว่าจะเห็นของ
ครับผมครับ
แม่ปปส แม่นครับอาตมาละสั่งจับเอาผู้ต้องหาไปแล้ว นี่เบิดละแต่ว่าบ่ยังสิพูดอาตมาบอกว่าได้ แม่นบ่มีปัญหาดอกเลี้ยงจับไปเลยอาตมาว่าได้ว่าได้เลี้ยงคนค้ายา เดี๋ยวนี้คนบ่ได้ฆ่าเนี่ยจะไปคู่เราจนตายเนี่ย เนี่ย
เอาไปแล้วตกใจฟังฟังเลย
5 6 7 8
แล้วคน
9 1 2 3 4 5
เรา
ตายเขาตาย
พ่อ เจ้าเขาไปหมู่บ้าน
ว่าเขาออกจากเนี่ย
ผมน่ะไป
1 2 3 4 5
ไปส่งหมูทางขาว
ท่านเจอาตมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5
เล่าก็เป็นคนดี
1 2 3 4 5
ผู้ผมไปส่งหมูอยู่แต่ว่าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เราอยู่เงียบ
ให้ผมพูดผมพูดเอง
แม่ท่านต้องบอกเดี๋ยวนี้มากระตุ้นตำรวจ ให้ทำงานจับยาบ้า
ครับครับ
ก็ได้มาแนวอื่นท่านตำรวจขายให้จับตำรวจเพื่อน ให้ขายจับให้เบิดอย่าไว้
คือนี้ครับ
เมืองศรีภูมิยายมียาบ้ามีเท่านั้นแหละอาตมาขอ
ขออนุญาตกราบนมัสการนะครับ พระคุณเจ้าเจ้าวาดวัดยางเครือนะครับ แล้วก็ คณะที่มาด้วยแล้วก็น้องๆนักเรียนนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมได้ข่าวผมประสานทางพระอาจารย์แล้วนะครับ โดยในเบื้องต้นผมได้สอบถามข้อมูลจริงกับผู้ตั้งบัญชาผมแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ น้องๆนักเรียนที่ถูกเจ้าที่นำไปตอนนี้ไปที่พจวนะครับประมาณ6 หรือ 7 นาย
ว่ามีนักเรียนอาตมามีนักเรียนอาตมามีผู้เดียว
ที่เที่ยวไปใช่ไหม
บ่ได้ไปฆ่าไปขายน้ำเขาเลี้ยงจับพวกขายยาเป็นหน้าที่ของตำรวจอาตมาบอกเกี่ยว
ครับผม
อาตมาเกี่ยวแต่ว่าเนี่ย พญายเขาเนี่ย ตาย เพราะไปคู่เล่าว่าฆ่ายา เราแบบนี้มันจะไปฆ่ายาจังไหน เราว่าล่ามปลาไม่ห้อยว่าอาตมาบ้านยังเกลือฆ่ายาสิน้ำไปมึงโรงเรียนอาตมาเลยฆ่าไม่มึงนี่ ไผฆ่าไปจับให้อาตมา อยู่ในนี่ อาตมาก็ให้ดูถูกได้ตัวอาตมาบอกว่าแต่อย่าไปดูถูกชาวบ้าน อย่าไปดูถูกบ้านเขา อย่าไปดูถูกโรงเรียนเขาดิอาตมาสั่งคน คันคนสวมอยู่ในแผ่นดินนี่บ่ได้ดอกมันตายคนซัวน่ะ
มานี่จับตรวจเยอะเลยบ่ครับนี่
ครับครับพระอาจารย์ครับคืออย่างนี้นะครับ ในข้อเท็จจริงบางส่วนนี่ผมทราบว่ามีชุดปฏิบัติการของจังหวัดเข้ามาในพื้นที่
แม่นพวกปปส
นะครับครับส่วนปปสเข้ามา
อาตมาเป็นผู้แจ้ง
ครับ
เพราะว่าอาศัยตำรวจเมืองศรีภูมิบ่ได้ ตำรวจเมืองศรีภูมิบ่จับให้
รถสว่า
อาตมาก็เลยต้องแจ้งไปกรุงเทพให้กรุงเทพลงมาจัดการเมืองศรีภูมิ
นี่ละเพิ่นก็ไปน้ำกัน
เออนั่นน่ะ
นี่ละครับชุดนี้ละไปเพิ่นละไปครับ
แต่ว่า
ว่าผมนั่นเอายาบ้ามาสองห่อ
เออ
ยังว่ายังครับ
ให้ถามกันนะว่าโลหูจักเย็นไงอยู่ในสุวรรณขวดนี่
เออนั่นท่านหัวเพียงคือว่าจับหรอกครับเป็นตำรวจ ที่มาถามยังประชาชน
ผมก็เลยว่าผมบ่ฮู้ผมขายขาทั้งหมูขายขาหมูอย่างเดียว เราเคยผมไปยอมรับจังไดเนาะแม่นบ่เอา
อาตมาก็บอกว่าไปแจ้งความไว้เพราะว่านายหูจักอยู่แล้วงานนี่นายหูนายกรุงเทพหู มานี่ผู้บันทึกว่าจะบันยังไงอย่าบันทึกต่อตู้ข่อยสิยากยากก็ยาก
ข้อมูลล้านเปอร์เซ็นต์มีผู้กองอีกผู้หนึ่งผู้น้อยๆคือว่าหยังครับขอซื้อนะครับ
ว่าแล้วประชาชนเขาเดือดร้อนมาแจ้งตำรวจนะ
ว่าบ่แล้วดอกจังไดก็บ่แล้ว
สมัย มันเลียดตนกันแน่
ว่าบ่แล้ว
อยากจะว่าบ้านเมืองลำบากยากแค้น ลูกเดี๋ยวนี้ติดยาบ้าเบิด เรายาบ้าไผเป็นผู้เอามา ไผคือบ่จับ มันก็มีแต่เฮาส่วนตัวเอายาบ้ามาแล้วบ่จับ
ว่าออกไป
ประชาชนเสียมาแล้วว่าจับได้
บ่แล้วมีหมองเอาอยู่หั่นล่ะว่าผมกับเมียนี่ขาด
นี่ก็เรียนอยู่ว่า
ว่าสิมาซื้อผักพ่อก็ตายค่าบัตรอยู่กำลังสีนั่นมานี่เดี๋ยวนี้เลยมานี่ถ่ายอยู่คอกหมูนี่หมูชุดนี่แหละครับ
มันก็ไปเห็นใจกันนะ ว่าบ่เอาข้อมูลดอกอาตมามาบอกตัวนี้เราก็สิเนี่ยว่าเห็นหยังเลยว่าให้ท่านเดือดร้อนเลยแต่ว่าขอให้ตำรวจเฮารับรู้ร่วมกันว่าชุดสืบนี่แม่นชุดใดกันแท้ ทำลายเกียรติศักดิ์ศรีของตำรวจเมืองศรีภูมิ ว่าเจ้าของเป็นชุดสืบ ว่าใส่สุดแล้วก็ไปบุกรุกบ้านประชาชนโดยที่ ไล่เหตุและผล ทายโลดครับทายมันเห็นกิจกรรมอาตมาอยากให้ลูกหลานเนี่ย มันสิไงไปพ่อยาบ้า เพราะหยังเพราะเฮาว่าจับ ท่านเฮาจับมันไปรอดได้บ่ แม่นบ่ท่าน อาตมาก็มาเว้าเท่านี้ล่ะ ว่าเป็นหยังดอกบ่รบกวนการฝึก แต่ว่านายกรุงเทพเพิ่นรับรู้รับทราบแล้วว่าเป็นเพราะหยังท่านเป็นผู้รักษาการ ผู้กำกับหัวดีเขาโรงพยาบาลเพราะหยังเพราะโรคร้ายแรงอยู่นี่ป่วยหนัก อาตมาเลยว่าบ่ได้ดอกต้องผ่าตัดเมืองที่พุ่ม ลูกหลานติดยาบ้าเบิด เหลือตอนกันแน่พ่อแม่เขาอยู่กรุงเทพ เอาไว้น้ำลูกน้ำหลาน ลูกหลานมันบ่มีที่เพิงอยู่แล้วไปเพิงวัดเพิงว่าเอายาบ้าไปมันกินอีก ว่าอย่าให้เทศน์ฟรีเถอะเนาะ ถ้าเทศน์มันต้องได้ค่ายเลยท่าน ท่านต้องออกตังค์ได้มัน เหลือตนแน่ เหลือตนลูกหลานเนี่ย มันกำลังใหญ่เนี่ย เฮามีลูกทุกคน อาตมาสร้างโรงเรียนก็เพื่อพัฒนา ภายใต้ร่มเงาพระบารมีรัชกาลที่ 10 เพิ่น ที่สร้างเยาวชนขึ้นมา เฮาเป็นตำรวจ มีหน้าที่จับพวกขายยาบ้า บ่มีหน้าที่ไปขายยาบ้า ซอยกันกับโจร มื้อนี้พวกเอาโจรอยู่ในคราบตำรวจออกมาได้ ตำรวจทุกคนซอยกันจับ ไผเอายาบ้ามาขายในเมืองศรีภูมิ ไปหามา ในฐานะท่านเป็นรักษาการ จับมาให้ได้ เนี่ย ก็เสียงก็ยากนะทำไม
เปิดเลยดัง เปิดขึ้น อย่าขายหยังอยู่นี่ เปิดขึ้นเลย
เรามันบ่มีมนุษยธรรมบ่ ว่าซั่นเด้
ใส่ตัวไม้ขยายอ่ะ
เหรอ คันไล่มาเป็นจังซี่ บ่ได้กินบ่เพิ่นครับ ดีได้มาทดลองไว้ก่อน นะ คันได้มาบ่ได้ขึ้นเลย นะ บอกบ่ได้ โจรจับโจรมันบอกบ่ได้ มันต้องซอยกันจับ คันบอกล่วงหน้ามันก็แจ้งหน้าไปทางซี่ก่อน เฮาฮักกันแพงกันเด้ อาตมาฮักเมืองศรีภูมิ เพราะว่าอาตมาเป็นคนบ้านโคกเมืองศรีภูมิ อาตมาฮักเมืองร้อยเอ็ด เพราะอาตมาเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด อาตมาฮักตำรวจ ผู้เพิ่นดี ผู้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้อง เพื่อหยัง เพื่อบ้านเมือง เพื่อลูกเพื่อหลานต่อไปตายเขาสิได้บอกว่าอยู่ได้เพราะนี่ เดี๋ยวนี้ตำรวจเมืองศรีภูมิเฮา เขาว่าค้ายาบ้า มีไผแน่ เขาออกชื่อได้เบิดสุคน แต่อาตมาบ่ฮู้ว่าเป็นไผ เขาฮู้จักชื่อเบิดสุคน ท่านที่จับไป อาตมาก็รู้ แต่ว่าอาตมาบ่แม่นศาล อาตมาตัดสินไผบ่ได้ ตัดสินได้คือศาลท่าน ตำรวจก็บ่มีสิทธิ์ตัดสินว่าประชาชนผิดหรือถูก เป็นเพียงเจ้าพนักงานส่งตัวให้ศาล แม่นบ่ท่าน เฮาเป็นตำรวจ ต้องมีมนุษยธรรม พ่อเขาตายคาเฮือนอยู่นี่ กำลังสิเอาศพไปวัด ลาวเป็นจิตอาสาพัฒนาวัดบ้านยางเครือมาตั้งแต่อาตมาไปอยู่ที่แรก ลูกหลานหมู่นี่เขาซอยอาตมาสร้างบ้านแปลงเมือง ตำรวจยังบ่มีน้ำใจแน่ คนตาย พ่อเขาตาย เอิ้นเขามาแล้วก็ไปบังคับเขาใส่อ่างหมูนี่ ท่านทั้งหลายที่มีเป็นตำรวจอยู่นี่ ท่านสิมีมนุษยธรรมแบบนี้บ่ ท่านกล้าเฮ็ดบ่ ถามใจท่านมึง ถ้าท่านเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นคนเฮ็ดได้ เพราะมนุษย์มันมีศีล มีจิตสำนึกว่าพ่อบังเกิดเกล้าตายแท้ๆ นี่ สิเอาไปวัด เฮาก็สิกล้าไปจับเขาอยู่บ่ มันค้ายาบ้าก็ได้ เพียงบ่ไปจับผู้มันค้าอีหลีพู้น ปล่อยมันเต็มบ้านเต็มเมือง บ้านใดไปถามเบิ่งในเขตสุวรรณภูมิ บ้านใดลูกหลานบ่ติดยาบ้า ยกมือขึ้น บ่มีจักมือ อาตมาไปบอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลงไปผ่าตัดเมืองศรีภูมิ มันต้องใช้ยาแรง บ่ต้องไปสงสัยว่าไผบอกนายมา อาตมานี่แหละเป็นผู้เอิ้นนายมา เพราะหยัง เพราะอยากให้ตำรวจเฮารักกัน สามัคคีกัน สร้างบ้านแปลงเมืองศรีภูมิเฮา เอายาบ้าออกไปให้ได้ ท่านรองเต้ยก็เป็นคนเมืองศรีภูมิ บ้านยาเตย เข้าสู่ ถ้าแม่อาตมามีปืนนำยิงแม่มันเลยเหรอ แต่ว่านี่บ่มีปืน ปืนอยู่นำท่าน ท่านก็พากันทำหน้าที่เท่านั้นล่ะ อาตมามาบอกว่าให้จับยาบ้า ปราบยาบ้าให้ได้ มาเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้เพิ่นดี ผู้เพิ่นบ่ดีเฮาต้องกำจัด ซอยกัน ตำรวจต้องกำจัดตำรวจ เพราะมีไผฮู้ดีเกินตำรวจอยู่นี่ ตำรวจอยู่นี่ฮู้ดีเบิดว่าไผเป็นไผ อาตมาเพียงแต่ได้ยินแต่ข่าว ไผก็ว่าของไผนี่ ห้วยหินลาดของไผ ขายยาทับเส้นกัน มันบ่จ่ายเงิน ก็ไปจับมันมา เรียกเอาเงินมัน แล้วก็ไล่มันคืนเมือ มีหลาย บ่ว่าหน่วยใดอาตมาบ่ฮู้ แต่ว่าจับกันยังเกี้ย จับแล้วก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็จับ อาตมาก็เลยว่ากันเฮ็ดจังซี่จังสิเป็นต่อตำรวจว่าซั่นดอก อาตมาจังได้มาเด้ มันสะสมบ่มเพาะ ลูกศิษย์ลูกหา ชาวบ้าน ลูกหลานตายเพราะยาบ้า แล้วเฮาเป็นพ่อเป็นแม่นอนตายตาหลับอยู่บ่ ท่านก็เป็นพ่อเป็นแม่ ตำรวจทุกท่านเป็นพ่อเป็นแม่คน นี่กำลังสิเกิดกำลังสิใหญ่นี่ อาตมาพามาให้มาเบิ่ง เห็นอนาคตมันแน่นี่ เสียมันใหญ่ไปพ้อยาบ้าซั่นติ ท่านได้เงิน ท่านรวยซะบ่ คันท่านอยากรวยขายยาบ้า ท่านเพียงบ่ไปประกอบอาชีพอื่น อย่าให้ตำรวจเขาต้องมาเสียหาย เพราะการกระทำของตำรวจเลวเมืองศรีภูมิ แต่ตำรวจไหนบ่แม่นบ่ฮู้ มันเลว อาตมาสาปแช่งให้มันฉิบหาย ให้มันตายบ่ได้ผุดได้เกิด อาตมามาสาปต่อหน้าแผ่นดินเมืองศรีภูมิ ตำรวจได้ดีขอให้เจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานประสบผลสำเร็จ ตำรวจให้มันชั่ว ให้มันตายฉิบหาย อย่าอยู่หนักแผ่นดินรัชกาลที่ 10 เพิ่น ขอฝากท่านรองเต้ย ท่านพงษ์ศักดิ์ เตยราช ตบมือให้เพิ่นแหน่เฮา เพิ่นสิทำหน้าที่ติดตามจับกุมยาบ้าบ่ให้มีในเมืองศรีภูมิ มักบ่ บอกเพิ่น เฮาบ่อยากเกิดใจไปพ้อยาบ้า ซ้ำนี่สูบบ่ทันเป็น ต้องมาบอกท่านทั้งหลายเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านต้องเห็นใจประชาชน หาเช้ากินค่ำ แนวตั้งด่านนั่นแหม อาตมาก็อยากถามอยู่ คือตั้งได้ซุมื้อ ฮอดจันทร์ฮอดเสาร์เถอะ เราเพียงคือว่าจับยาบ้าให้มันได้แน่ตั้งด่านนั่นน่ะ อย่าเหลือตนประชาชน ชาวไร่ชาวนานี่มันบ่มพอ อาตมาบ่อยากเอิ้นคนซื่อๆ เด้ ท่าน เพราะหยัง เพราะเฮาฮักกัน อาตมาว่าเดี๋ยวสิไปจัดการเองดอก เดี๋ยวนี้มันเป็นโรคมะเร็งร้ายแรง เพราะฉะนั้นท่านตำรวจต้องเข้าใจเห็นใจ เฮาเป็นเพื่อนกัน ฮักกันได้จังมาเตือนกัน คันผู้ใดเฮ็ดอยู่ก็เซาซะ เพิ่นให้ลดละเลิก เซาเป็นซะ อย่าขายเถาะ โอ้ย กูเป็นตำรวจ กูเห็นแก่ชุดสีกากี กูเห็นแก่พระบรมเพิ่น หากถืกครอบครัวกูสิชิบหาย เพราะหลวงพ่อเรามาสาปไว้แล้วว่าซั่น เซาซะ เซามื้อนี้ดีกว่าให้เขาจับ แม่นบ่ท่าน ดีกว่าหมากินเงินเดือนเด้อ เป็นข้าราชการตำรวจอยู่ดีๆ อย่าให้หมากินเงินเดือน เพราะหยัง กัมมุนา วัตติโลโก พ่อแม่พี่น้อง สู่คนมีลูก สาปแช่งหมู่ขายยาบ้าให้แม่มันชิบหายไววอด อย่าให้มันได้ผุดได้เกิดในผืนแผ่นดินนี้อีก อย่าได้เป็นตำรวจให้มันชิบหายฮอดเจ้าของมันผู้เดียว อย่าไปฮอดลูกฮอดเต้า บ่ให้ไปฮอดเด้ ผู้ใดเฮ็ดก็เซาซา ก่อนนายเขาสิมาจับเฮา อาตมามาจับก่อนดีเด้ เพราะหยัง เพราะอาตมาฮักตำรวจอยู่นี่สู่คน เป็นพี่เป็นน้องกัน โอ้ย คันนายมาจับอีหลีเฮ็ดจั่งใด อาตมาก็คิดยากนำเนาะ เหลือตัวลูกเมียอีก สิกินอีหยังเนาะ หามาจับตำรวจ ผู้เสียก็สิแม่นรองเต้ยกูอีกแล้วเนาะ คนฮักกันก็เลยมาเตือนกันเด้อท่านตำรวจเด้อ ให้เข้าใจลูกหลานนำเด้อ สิขอลาเด้อบัด ไผสิให้คายนี่ มื้อนี้มาขอคายนำตำรวจเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดก็เฮาเซาซะ อาตมาเป็นผู้มาเตือน เอาท่านลองเว้ารับปากกับพี่น้องลูกหลานว่าสิจัดการจั่งใดกับเมืองศรีภูมิต่อไป เพราะว่าท่านได้ขึ้นแท่
ครับ ขออนุญาตกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสวัดยางเครือ แล้วก็พระสงฆ์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านอีกกัปตันคณะนะครับ ที่ติดตามมา แล้วก็น้องๆ นักเรียนนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ ที่ได้จากพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานที่มานะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่พวกฝ่ายผมเองซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบที่จะป้องกันและปราบปรามตรงนี้อยู่แล้ว จะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้บังคับบัญชาคนไหนนะครับ ที่นอกลู่นอกทางผมก็จะดำเนินการนะครับ ถ้ามีข้อมูลก็ดำเนินการไปตามหน้าที่นะครับ ให้พวกท่านได้มั่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ามาถึงขนาดนี้นะครับ พวกเราคงนะครับ ท่านพระอาจารย์คงไม่พามาถึงเยอะขนาดนี้นะครับ ทั้งบ้านยางเครือทั้งนักเรียนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ในการที่เจ้าที่ของผมทุกคนอาจจะต้องตระหนักนะครับ ในการที่ทำหน้าที่ของตัวเอง โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการปราบยาบ้าให้ ลดน้อยถอยลงจนหมดหายไปนะครับ จากพื้นที่ของเราและข้างเคียงทั้งหมดนะครับ ตามศักยภาพและจะพยายามให้เต็มที่ครับพระอาจารย์ครับ ก็จะรับปากอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีพระผู้บัญชาเข้ามาตรวจเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับมาบ่ายโมงนะครับ ก็จะมาผมจะนำเรื่องนี้ เสนอ ของให้ท่าน ได้รับทราบด้วยนะครับ ว่ามีความ เดือดร้อนของพี่น้องประชาชน รับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็ฝากพวกท่านพระอาจารย์แล้วก็คณะที่มาด้วยได้มีความมั่นใจนะครับ ว่าตำรวจผมจะได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตรงไปตรงมาต่อไปนะครับ ส่วนการตั้ง
เดินหน้ามาพี่เลยลูกมา
ส่วนการตั้งจุดตรวจก็จะเป็นหน้าที่ที่ตำรวจต่อไปครับแต่ก็มีผลการจับกุมอีกอย่างหนึ่งนะครับ
มา เดินหน้ามาอีกเดินมาเลยครับลูกเดินมาเลยเดินมาเลย